สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง Mr.โยหนึ่งในดวงใจอีกคลิปครับ คลิปนี้มาดูครับ รถหล่อๆสองคันพี่น้อง ครับพี่นกอยู่ข้างบน คลิปนี้ ขอบคุณไปยังน้องนุ่นดัมซิ่งด้วยนะครับ แล้วก็คุณพ่อนะครับ ที่ เอาเสื้อ มาฝากครับ นี่ครับ เสื้อสาวนุ่นดัมซิ่ง เป็นรูปคู่นะครับ สาวนุ่นกับหนุ่มนนท์ ก็ขอบคุณไปยังน้องนุ่นด้วยนะครับ น้องนุ่นดัมซิ่ง แล้วก็ ขอบคุณ คุณพ่อ ที่ เอาเสื้อมาฝาก เรานะครับหนึ่งตัว ครับ ทีมงาน ติดเครื่องแล้วครับ เตรียมตัวกลับบ้าน คลิปนี้เป็นคลิปขอบคุณ ทาง สาวนุ่นดัมซิ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อที่เอาเสื้อมาฝากขอบคุณพี่นก นี่ เสื้อสวยๆครับ สีน้ำเงินโดนใจเลย XL เอาเสื้อมาฝาก นะครับ ที่ตลาดนัดโคกระบือจังหวัดยโสธร ครับ เตรียมกลับบ้านกันแล้วทีมงาน พ่อ รถพ่วงครับบรรยากาศ ตลาดใกล้เลิกตลาดเลิกแล้ว เตรียมตัวกลับกันครับ รถพ่วงขนวัว ว่าง ว่างกันหมดแล้ว นี่ก็ติดเครื่อง เตรียมตัวถอยกลับ ครับ ทีมงานพี่ชายสาวนนท์ดัมซิ่ง แล้วก็นี่เป็นคุณพ่อนะครับ พ่อยอด ขอบคุณที่เอาเสื้อมาฝากนะครับ ก็ ครับชม คลิปนี้ไม่มีอะไรครับ สั้นๆ เป็นคลิปขอบคุณไปยังสาวนนท์ดัมซิ่ง แล้วก็ทีมงาน รถบ้านฟาร์มมีสกุลครับที่เอาเสื้อมาฝากสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ